สวัสดีครับ Channel ช่างก้อง DIY ครับวันนี้จะมารีวิว นะครับ Makita อะไรเนี่ย Makita เห็นไหมครับเห็นไหม Makita HR140D นะครับ เป็นสว่านโรตารี่ขนาดเล็กครับ12 โวลต์ ครับ12 โวลต์ น้ำหนัก ก็พอดีมือไม่หนักมากเท่าไหร่นะครับ นี่เป็นตัวเครื่องเปล่านะครับ ตัวเครื่องเปล่าจะราคาประมาณ 3,200 บาทนี่ครับ ตัวเครื่องเปล่านะครับ น้ำหนัก พอดีเลยกำลังดีครับ การจับถือ ตัวเปล่าไม่รวมแบตเตอรี่นะครับ รับประกัน1 ปีเต็มครับ Makita เป็นสว่านโรตารี่ไร้สายขนาดเล็กนะครับ ตัวนี้จะเหมาะกับงานเจาะพุกครับ เจาะพุก ยิง เจาะปูนเจาะผนังเบอร์ 6 เบอร์ 7นะครับถ้าใหญ่กว่านี้ก็จะยากหน่อยหนักหน่อยครับ ถ้าใหญ่กว่านี้ก็ได้อยู่ครับ ยิง เจาะปูนอยู่ที่ประมาณ13 มิลลิเมตรนะครับนี่คือใหญ่สุดครับที่สามารถเจาะได้ที่พอดีถ้าหนักกว่านี้ก็ อาจจะไม่ได้ครับเพราะมันเป็นเครื่องขนาดเล็กครับโรตารี่ขนาดเล็ก ใช้กับงานพื้นที่สูงน้ำหนักไม่มากครับ เจาะพุก ยึดพุกนะครับ ตัวนี้ ผมเอาของ ตัว นะครับ DCD มาใส่ครับ สามารถซื้อแยกต่างหากได้นะครับ ไม่กี่บาทนะครับ 40-50 บาทนี่นะครับ ใส่แบตเตอรี่12 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ฟังเสียงมี2โหมดนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงใส่แบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่4 แอมป์นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ราคา 1,590 บาทนะครับ ซื้อแยกต่างหากครับ4 แอมป์ แบตยังเหลือๆเลยครับ ใส่เข้าไปในดังแก๊กนะครับ ตัวนี้ถ้าแบต4แอมป์มันจะเลย มาหน่อยครับแต่ถ้าแบต 1.5 แอมป์ จะพอดีเลยครับเรียบไปเลยข้างพื้นเลยฟังเสียงนะครับ นี่เป็น กระแทก เจาะกระแทกนะครับเป็นโหมดเจาะกระแทกนะครับ นี่ปรับ ซ้ายขวากลับหลังนะครับ ถ้าอยู่กลางจะล็อกนะครับกดไม่ได้นะครับ นี่คือเสียงกระแทกครับ นะครับ มีโหมดเจาะธรรมดา จะไม่กระแทกนะครับ คือตัวเครื่องจะมี ที่รับแรงกระแทกนะครับนี่ตรงนี้ครับ นี่ครับ มันจะขยับได้ครับเวลาเจาะกระแทกเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวจะไปดูประสิทธิภาพการเจาะรูนะครับเจาะปูนครับ สว่านโรตารี่เป็นสว่านที่เหมาะกับเจาะปูนเป็นงานปูนที่สุดนะครับ เหมาะสำหรับงานปูนเดี๋ยวจะมา ไปดู ประสิทธิภาพการทำงานนะครับ เราจะมาทดสอบ นะครับ สว่านโรตารี่ HR140 ครับ เป็นดอก ดอก 6 มิลนะครับดอกเบอร์6 มิล ลองเจาะปูนดูนะครับ เป็นปูนเท เป็นโหมดเจาะกระแทกนะครับ จะพอดีกับรูพุกนะครับ อีกรู ต่อไปเป็นดอก10 มิลนะครับ ดอกSDF พัดนะครับเวลาใส่ก็เสียบเข้าไปเลยครับ นี่เป็นดอกเบอร์10นะครับต่อไปดอกเบอร์10ก็เข้าง่ายครับสบายสบายอยู่ครับ แบบ CM อีกรูนะครับ ลองอีกรู ถ้าดอกใหญ่กว่านี้ก็จะยากนิดหน่อยนะครับ เหมาะกับเจาะพุกครับ เจาะพุกเจาะ รูยิงพุก ตอกพุกครับ